สวัสดีนะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Fun Channel แล้วก็
โฟร์ฟอนนันทัวร์นั่นเอง
โอเคนะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ ใน Roblox map ที่มีชื่อว่าเป็น
Tower แห่ง
ไข่มุก
อืม
เป็นแบบชานมไข่มุกนะทุกคนวันนี้เรามาเล่นกับ FC ด้วย FC ของเราน่ารักกันมากๆเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับ FC ด้วยนะทุกคนนี่เต็มเลย FC มีทั้งหมด2คนด้วยกันนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นอันแรกเลยก็จะเป็นแบบมัทฉะเป็นชา ไข่มุกที่เป็นแบบมัทฉะชาเขียวอะไรแบบนี้คือแบบสีเขียวคือแบบน่ารักมากแล้วก็สวยมากเป็นแบบสีแบบ โคตรดีใช่ไหมโฟร์
ใช่แล้ว
คือแบบโคตรดีแล้วถ้าใครอยากจะมาเล่นกับ โฟร์ฟอนนะทุกคน ใครอยากออกช่องก็ให้ทุกคนกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มา และเดี๋ยวเราจะไปรับ add นะทุกคนถ้าใครอยากออกช่องให้ทุกคน add เรามาเลยนะทุกคนตอนนี้เนาะ FC อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะรอก่อน ก็คือถ้าใครอยากออกช่องก็คือให้ add เรามาใน Roblox ได้เลยนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อให้เลยนี่คือชื่อแล้วนะทุกคนของเราและ เดี๋ยว ให้ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะว่าชื่อใน Roblox ของตัวเองคืออะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยมากระโดดเลยทุกคนคือข้างหลังเป็นโดนัทด้วยน่ารักมาก คือแบบว่าเจ๋ง ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เป็นใสๆนะทุกคนFC น่ารักเลย
ใช่ครับทุกคน FC น่ารักมากๆเนาะ
แต่งตัวมาสวยมากจึ้ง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 ตาช
อืม อ่า
คตี เราต้องปีนบันไดก่อนนะทุกคนอันนี้คือแบบ อันนี้ก็คือแบบประมาณนี้เลยแล้วก็จอยก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้ ก็คือใครตกก็คือแบบ ทำให้คนอื่นต้องตกไปด้วยนะถ้าใครตกนะถ้าใครตกนะถ้าใครตกนะคือคนอื่นเกลียดนะ
ใช่แล้ว
โอเค ตรงนี้ก็คือแบบ โคตรจึ้ง ก็คือตอนนี้ก็คือต้องใช้สติและสมาธิในการหลบหลีกต่างๆนะทุกคน ที่ชอบตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นสไลเดอร์สวยอ่ะ ชอบอ่ะ สวยอ่ะ สวยมากเลยแบบ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเดน Tower แบบอันอื่นบ้างนะทุกคนแต่วันนี้ขอเล่นเป็นมัทฉะสีเขียวก่อน เนี่ย แมปจึงเวอร์ อันนี้อะไร อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเป็นแบบที่มันกระโดดสูงอะเนาะ อันนี้ต้องดูก่อน อันนี้ไม่ใช่ แสดงว่านี้ ต่อไปอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ แสดงว่าต้องเป็นอันนั้น โอเค ต่อไป ทุกคน FC ตก FC ตกไปอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องรอ FC กันนะทุกคน ก็คือแบบนี้อาจจะตกเยอะนะ เพราะว่าแบบ มันตกอะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เอา FC เลื่อนรถ เราต้องรอ FC ก่อน โอเค รอก่อน นี่ไง FC อยู่ตรงนั้นแล้ว เอา FC ตกไปล่างสุด
FC บอกให้ลงตามไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตาม FC ไปเนาะ
FC ตกลงไปข้างล่างสุด เราต้องกระโดดลงไปตาม FC ดีกว่า เดี๋ยว ไหนเราดูก่อนสิ น้อง FC อยู่ไหนนะ อ๋อ ข้างล่างสุด เราควรจะลงดีไหมโฟร์
ลงลงลง เราจะต้องตาม FC ไปนะครับ
ไหน FC อ๋อ นั่นไงอยู่ข้างล่างหัวแดงๆตรงนั้นน่ะ เห็นแดงๆดูเป็นหมวกของน้องเขา กระโดดเลยไหม หรือเราจะไปก่อนดี เอ้า พอกระโดดลงไปแล้ว งั้นกระโดดลงไปเลยก่อน นี่กระโดดไหม FC ตกงั้นเราต้องกระโดดลงไปเลย ไปรับ FC นี่
FC อีกคนหนึ่งกำลังกระโดดตามเราลงมานะครับทุกคน
FC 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 เขาคุยกันอยู่น่ารักกันมากๆ ไปไปไปจ้า ไปจ้า มาจ้า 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 ไปกันต่อ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ อ่าฮะ ไปต่อไม่รอแล้วจ้า ไปกันต่อ อันนี้ อ้าวลืมว่ามันต้องเป็นอันนั้น ลืม ทุกคนสามารถ แบบมาอันนี้เราได้เลยเนาะ
โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าทุกคนเห็นเสื้อของผมนะครับ เสื้อของผมก็คือสวยไหม
เป็นลาย
ถ้าอยากได้เสื้อของผมนะครับ สามารถไปซื้อได้นะคะ ช่วยๆกันอุดหนุนเนาะ10 Robux นะครับ
เป็นเสื้อเฟอร์ฟอนออนทัวร์สีแดงสวยวูที่โฟร์ใส่อยู่ก็คือ
ใช่ ก็คือสามารถเข้าไปในโปรไฟล์ผมที่มีชื่อว่า Fourth Club นะครับ แล้วก็เข้าไปซื้อได้เลยเนาะ
แล้วก็อย่าลืมแบบ ไปกดไอ้นี่ด้วยนะทุกคน อันนี้เขาบอกว่าเส้นทางโปร่งใส ก็คือ add ได้เลยทุกคน ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวเราอัพเดี๋ยวเรา add แน่ เดี๋ยวเราจะรับ add แน่ๆนะทุกคน อย่าลืมนะ อย่าลืม เอ้า ใครตกเมื่อกี้ เอาแล้วลูกโป่งมันคืออะไร อ๋อ ให้ทุกคนแตะตรง ให้ทุกคนถือลูกโป่งแล้วก็ลองแตะดูทุกคน ลูกโป่งมันจะลอยขึ้นไปบนฟ้าเอง คือแบบเจ๋งอะ ลูกโป่งหายไปแล้ว นี่ไง FC กำลังตามมากับโฟร์ มาจ้า ไปกันต่อ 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 บันไดสีน้ำตาล จริงก็คือ map สวยมากเลยนะทุกคน ก็คือ
ใช
map เนี้ยเราสามารถ
่
ถ้าตรงล็อบบี้อ่ะทุกคนข้างซ้ายมันจะมีเขียนคำว่าล็อบบี้อยู่ทุกคน ถ้าใครอยากจะไปเล่น map อื่น แต่ว่าเอาหาทางออกไม่เจอจะไปทางไหนดีอ่ะ เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีทางออก ไม่มีประตูให้ออก ให้ทุกคนกดด้านซ้ายมันจะมีคำว่าล็อบบี้นะทุกคน แล้วให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลย แล้วก็จะไปที่ล็อบบี้ แล้วจะบอกให้ว่าที่ล็อบบี้มันสวยมากๆ มันอะมีให้เราแต่งตัวด้วย คือเจ๋งสุดๆ ต่อ เราต้องรีบนะทุกคน ก็คือคลิปนี้มันจะเกินไปแล้วนะ โอ้โห สไลด์ลงมาเลยไหนขอเล่นอีกอยากชอบสไลด์ เอาไม่สไลด์อะทุกคน แต่มันเป็นไรแต่มันสวย ชอบตรงสไลเดอร์ที่สุดเลย ชอบมากจริงๆ ชอบตรงสไลเดอร์ที่สุดๆๆๆๆ เราจะตั้งอันนี้กัน เอา FC รอด้วยน่ารักมาก FC รอเรา ก็คือแบบดีอะ FC รอด้วย เดี๋ยวต้องเดินไปก่อน อ่ะ มันติด อันนี้ก็คือตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็ด้านขวา ก็คือที่เดิมนั่นแหละที่ FC ตก ชื่อแล้วก็ต้องไปชื่อ ประมาณนี้แล้วก็ไปต่อ อันนี้เป็นป๊อกกี้ปะ เป็นชาเขียว น่ากินนะ ก็คือถ้าเราเข้าไปหลุดในชีวิตจริงก็คือจะกินให้เกลี้ยงเลยนะทุกคน กินให้หมดเลยหิว ก็คือ หิวนะทุกคนถ้าเล่นไปด้วยหิวไปด้วยนะทุกคน ก็คือต้องกินก่อนนะก่อนที่จะมาเล่นนะ วิข้างบนมีชานมไข่มุกปะ น่ารักอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อน อันนี้ว้าย อันนี้เป็นกระโดดนะทุกคน อย่าลืมนะตรงนี้เป็นกระโดดนะอย่านะเดี๋ยวเราล้มนะเราตกนะ ระวังดีๆ แบบนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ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  ต่อ ชืบ อันนี้เหมือนคล้ายๆแบบเป็นเลเซอร์ที่มันเป็นเส้นๆปะน่าจะใช่แหละ นี่ทุกคนเจอชานมไข่มุกแล้วเฮ้ยชอบอันนี้อ่ะมันเป็นแบบ เป็นชาเขียวแล้วก็เป็นชานมไข่มุกเป็นไข่มุกข้างล่างแล้วก็ ท็อปปิ้งด้วยแบบเป็นวิปครีมแบบ on top อะ ว้าย อันนี้คือเก้งอะทุกคนอย่าตกเด้ออย่าตกนะ วิเสียวโฟส เกือบตกนะโฟสว้าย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  โอ้โห คือแบบ เหมือนอันนี้ก็จะเป็นวงกลมเป็นมัทฉะสีมัทฉะนะทุกคนน่ากินสุดๆรอ FC ก่อนโอเคพี่ทุกคนจะผ่านแล้วจะสู่สวงสวรรค์แล้วว้าว ว้าวว้าวเย้ นี่ทุกคนเขาบอกว่า you made it น่าจะแบบคล้ายๆว่าเราแบบถึงแล้วอะไรประมาณนี้คือแบบสวยอ่ะเป็นแบบ เป็นพวกแบบอันนี้นะทุกคนคือ เลิศเวอร์สวยจึ้งอ่ะ ใครทุกคนคือแบบสวยดีมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Foi Channel แล้วก็
โฟร์ฟันนันทวนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
โอเค เดี๋ยวเรา
แล้วก็มี FC ก็มาขอถ่ายรูปกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และเดี๋ยวอย่าลืม add friend เรามาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวนี่คือชื่อของฟอนต์นะทุกคน add มาได้เลยนะจ๊ะ ทุกคนคือเลิศมากใครอยากจะมาตามรอยเล่นแบบนี้กับเราก็ได้นะทุกคนตามรอยมาได้เลยแบบนี้ก็คือสวยและน่ารักมากๆเลยก็คือโคตรดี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 อ่ะคือแบบ มันดีจริงๆนะทุกคน มา อันนี้ก็คือเป็น อันนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย